เปลี่ยนใหม่เลย คันชักคันส่ง
นี่ครับ
คันชักคันส่งนะกับเปลี่ยนตัวใหม่ไงมัน
ปรับ camber canter
เอ๊ะผมเปลี่ยนมาใหม่หว่า เอียงเฉย
มุมล้อ ตรงไม่ตรงรวม toe รวม นี่ครับ อันนี้เราก็ ปรับ คันนี้ไปเปลี่ยน ชุด หูแหนบมาบ่
คันชักคันส่งครับ
อ๋อไปเปลี่ยนคันชักคันส่ง
กับแหนบ
คันชัก
กับโช้คใหม่
กันส่งแต่หูแหนบไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
อ๋อไปเปลี่ยนตัวนั้นมาแล้วก็ เหมือนเบี้ยวๆนะเนี่ย เบี้ยวเลยแหละ มันวิ่งออกบานอะ มันไม่วิ่งแบบตรงไง เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย ไม่เสมอกัน ข้างหนึ่ง-4ข้างหนึ่ง-3นี่ก็เกือบเท่ากัน นี่ก็จะรอง เนี่ยรองแผ่น เนี่ยรองแผ่นตัวนี้ หนาบาง นี่ครับ จะรองแผ่นชิม นะครับ อันนี้รถมาจากไหนครับ
กาฬสินธุ์ครับ
อุดร
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
รถมาจากกาฬสินธุ์ครับมาทำที่นี่เลยนะ
ครับ บ้านที่อยู่มุกนี่แหละครับ
อ๋อบ้านอยู่มุกอ๋อ ก็เลย มาตั้งศูนย์
รถบัวมาจากสุราษฎร์มาทำนะ
ฮะ
รถบัวมาจากสุราษฎร์มาทำนะ
สุราษฎร์ก็มี โอ้โห อันนี้มาจากไหนนี่ช่าง มาแต่บ้านสิ
ครับมาจากบ้าน
อ๋อแมนอยู่ครับบ่ถามต่อแล้วครับ
ผมมาจากบ้านครับ
ครับครับเฮ็ดดีครับ ช่างต้องใช้ คนตัวใหญ่ๆนะครับ ใช้คนตัวเล็กไม่ได้ครับ งานนี้เป็นงานช้างนะครับ เห็นบอจังบักสังเลยบัดนี้ เนี่ยเห็นไหมขนาดเขากดไม่แรงเขากดนิ้วเดียวยังลงเลยอะ <laughs> ทำไมมันเยิ้มเนี่ยวะเครื่อง น้ำมันอะไรเยิ้มใส่คานวะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ มันไหลลงโดนคาน
แล้วก็ไม่ฉีดออกเนาะ พอดีเลยวิ่งฝุ่นพอดีเลยไปเอาทรายไปเอาหินนี่ไม่ต้องสืบ หน้างานแต่ละหน้างานเนี่ยไม่ต้องสืบเลย อันนี้เราจะรองเบอร์อะไรเนี่ย เบอร์3หนุนเบอร์3ข้างเดียวใช่ไหม รองก่อน รอง A3 ไป อะไรเป็นไร เป็นไร ฮะ
นี่
เออ แล้วจะบ่นทำไม รถเขามาสภาพไหนก็ต้องทำสภาพนั้นตัวเนาะ ก็กระเทินนั่นเองก็ไม่เอาไปล้างอัดฉีดก่อนแล้วก็มาทำล่ะ
มันเปื้อนโพด
ก็มันเปื้อนก็ทำยังไง ก็รถเขามาอย่างนี้เนาะ
มันแนมหูบ่เห็น
อ่ะ ประชาสัมพันธ์ถึงลูกค้านะครับ ใครที่จะมาตั้งศูนย์นะครับ ช่างบอกว่ามันเปื้อนเกินไปนะครับ ต้องเอาไปล้างอัดฉีดก่อน ก่อนจะเข้ามาทำนะครับ อย่ามาเละเทะอย่างนี้นะ เนี่ยเจ้าของรถเนี่ยบอกไว้นะเนี่ย วันหลังนี่ต้องสะอาดเข้ามานะ ไม่งั้นช่างไม่ทำนะ เพราะว่ามันผิดเพี้ยน มันจะหนักข้างหนึ่ง <laughs> เฮ็ดดี มันแนมไม่เห็นเลยวะนี่ อ๋อ มันแนมไม่เห็น ขึ้นอีกวะนิดหนึ่ง
มองรูไม่เห็น
ไฟฉายอ่ะ เอาไฟฉายไหม
ไม่ มันมีแต่ดิน ดินมันปิดไว้
มีส่วนเหมือนกันนะ ถ้าดินมันไปอยู่ตรงนั้นเยอะๆ เวลาเราใส่แผ่นชิมไปเรียบร้อยอ่ะ มันก็อาจจะมีส่วนมองไม่เห็นดึง รถนี้เหมือนไปชนตอมานะเนี่ย รถเนี่ย
การโช้คเบี้ยว
เออ ใช่ กันโช้คเบี้ยวเนี่ย เหมือนไปชนอะไรมาเนี่ย ไปชนอะไรมาหรือเปล่าพี่ แล้วทำไมมันเบี้ยวอ่ะ เนี่ย ตัวรับโช้ค ไอตัวแกนโช้คข้างล่างเนี่ย เบี้ยวเลยนะ
เพราะว่าดุมมันเคยเปลี่ยนข้างหนึ่งครับ เคยเปลี่ยนข้างขวาครับ ดุมล้อหน้า
ดุมล้อหน้า
ตัวนี้ข้างขวามา
นี่แหละข้างขวาเนี่ยเบี้ยวนี่เห็นไหม ไอ้ตรงขาโช้คอะเบี้ยวเห็นไหม เห็นไหม ลองดูดีๆว่ะ ข้างนี้มันตรงนี่มันซึง
ซึง
<laughs> มันเอิงเลิงอยู่ ข้างนี้มันบิด เห็นไหม ผมก็ว่ารถพี่ไปชนอะไรมาหรือเปล่า แล้วพี่ไปเปลี่ยนโช้คแดงมาเนี่ย ก็บอกใหญ่กว่าเดิมเนี่ย ช่างเขาไม่ได้ปากสักคำเลยเหรอ พี่ อันนี้เบี้ยวนะ เปลี่ยนเลยไหม คือบ่บอกวะ
มันเอียงเลย แนวแนว
ยางตัวนี้ก็เขาบอกว่าใช้ดี
มุมโท
มุมโทต้องปรับ ตัวนี้เป็นมุมโทครับตัวนี้ เขาเรียกโทก็คือปรับตั้งไอ้ตัวคานนั่นแหละ ตัวคานสลักนะครับ ปรับให้มันเสมอกัน ตอนนี้มันล้อมันเอียงไง คนละข้างใช่ไหม มันไม่เท่ากัน ตัวนี้โทรวมนะครับ มาดูนะครับว่าจะเขียวทั้งหมดไหม เนี่ยลูกพี่ใหญ่เขาไม่ค่อยมุดไปงี้หรอกเองเชื่อพี่ สักวันเองก็ไม่ต้องมุดแล้ว พอเองรู้จุดตรงนี้ได้แล้วอะไรแล้ว เผื่อแกไม่อยู่อ่ะ เองก็ต้องเทรนแกใช่ไหม แกจะไปไหนวะ ถามแกดูดิ
แกจะไปไหน
ไปเล็กจะไปไหน นี่เห็นไหม อีก
เอาเท่าไหร่
ลบ
เอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ 1.5 1.5 เอาตัวนี้มัน 1.5 เนี่ย พอถอยนิดนึง
เอาตัวรวมแล้ว 1.5
ตัวรวม ล็อกพวงมาลัยแล้วบ่ อีก อีก โอ้พอตึกกาย ขึ้นนิดนึง กลับคืนนิดนึง กลับยังไงอยู่ที่เดิม พอ ถอย กลับคืนนิดนึงกลับมาคืน เอาไปเจ็ดได้ไงอ่ะ พอ เรียบร้อยครับ นี่ครับมันก็จะถ้า ศูนย์มันตรงนะครับมันก็จะรวมมาประมาณนี้มันก็มีผิดเพี้ยนบ้างเนี่ยเห็นไหม5แล้วเมื่อกี้ต้องการ5นะครับ 1.5 ตอนนี้ก็เป๊ะแล้วอันนี้ก็ ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง ใกล้เคียง นะครับใกล้เคียง เออว่ะตรงเลยว่ะ เฮ้ย ตรงเลยอ่ะ
ของเราเอียงเข้าทีเลย
ตอนแรกเปออกเนาะ เดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะใช้เวลาไม่นานเพราะว่านาฬิกาอยู่กับมือนะครับ มีไหมนาฬิกานะ อันนี้ตั้งพวงมาลัยเหรอ ตั้งค่าใหม่ ตุงตุงตุก ผ่าน อันนี้กำลังหักล้ออยู่ครับเพราะว่าการตั้งศูนย์ต้องหักล้อซ้ายล้อขวาเสร็จแล้วก็มาตรงกลางนะครับ อันนี้ก็โอเคเดี๋ยวก็ มันจะประมวลเองเนี่ยต่อไปก็เลื่อนเข้ากลาง เฮ้ยแกจะไปเรงวะ อย่าสั่นอย่าสั่นช่างเล็กอย่าสั่นโอ้โห พอ โอเคครับ อันนี้ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พวงมาลัยก็จะเบี้ยวนิดนึง ไปขวานิดนึงนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดตัวลูก วัดตัวลูกนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็อยู่ที่แม็กการยางนะครับ มุกดาหารนะครับ ก็รถบรรทุกนะครับ ท่านใดที่มาผ่านมาทางนี้อยากจะตั้งศูนย์นะครับ บริการนะครับ คันละนะครับ คันละ ไม่เท่าไหร่นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 2 ใบเทานะครับ 2 ใบเทาประมาณนี้นะครับ ก็มีทั้งยางทั้งอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ นี่ เจ๊มาบ๊ายบาย ปิดคลิปให้ด้วย